สวัสดีครับ มามา มาดูวิถีชาวบ้าน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสบรรยากาศเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่คลองบ้านแม่กลองกันครับ อากาศเย็นสบาย ลมพัดเบาๆ ธรรมชาติล้วนๆ ความสุขแบบบ้านๆ ที่ใครได้สัมผัสก็ต้องยิ้มตาม วันนี้ใช้เวลาจับแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับ แต่กุ้งที่ได้ก็เยอะพอสมควรเลยทีเดียว ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ จับด้วยมือเปล่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย ใช้แค่สองมือกับเทคนิคนิดหน่อยก็ได้กุ้งขึ้นมาแล้ว ใครที่ได้ลอง รับรองว่าจะติดใจและภูมิใจในผลงานของตัวเองแน่นอนครับ วันนี้จับได้พอสมควรเลยครับ จะทำเมนูอะไรก็อร่อยทั้งนั้น ต้มยำกุ้งแม่น้ำร้อนๆ หอมๆ หรือกุ้งเผาเนื้อแน่นๆ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ แค่นึกก็น้ำลายส่อแล้วครับ นี่แหละครับ วิถีธรรมชาติบ้านเรา ทั้งสนุกเป็นอาชีพเสริมได้จริง แถมยังช่วยลดค่ากับข้าวในแต่ละวันอีกด้วย แล้วคลิปหน้า ผมจะมาโชว์ผลงานใหม่ๆ ให้ชมกันอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามด้วยล่ะครับ